สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การเลือกใช้ค่ากลางที่เหมาะสมกับข้อมูลกัน รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ วัตถุประสงค์สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คือเลือกใช้ค่ากลางที่เหมาะสมเพื่อเป็นตัวแทนของข้อมูลที่กำหนดให้ พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าค่ากลางของข้อมูลที่เราได้เคยศึกษากันไปแล้ว ในคลิปวิดีโอก่อนหน้ามีอะไรบ้าง ค่ากลางตัวแรกคือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ซึ่งเป็นค่าที่ได้จากการหารผลรวมของข้อมูลทั้งหมด ด้วยจำนวนข้อมูลที่มี ค่ากลางตัวถัดไปคือมัธยฐาน ซึ่งหาได้จากการนำข้อมูลทั้งหมดมาเรียงลำดับจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อย โดยค่าที่อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของข้อมูล จะเรียกว่ามัธยฐาน และค่ากลางตัวสุดท้ายที่ได้ศึกษามาแล้วคือฐานนิยม ซึ่งก็คือข้อมูลที่มีจำนวนครั้งของการเกิดซ้ำกันมากที่สุด ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาศึกษาข้อสังเกตที่สำคัญเกี่ยวกับค่ากลางเหล่านี้กันค่ะ ข้อสังเกตที่สำคัญเกี่ยวกับค่ากลางชนิดต่างๆ ข้อแรกนะคะ คือฐานนิยมจะมีค่าตรงกับค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลชุดนั้น ในขณะที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิต และมัธยฐานอาจไม่ใช่ค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลชุดนั้นค่ะ เราจะเห็นได้จากตัวอย่างของการหาฐานนิยมจากคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ นี่เป็นข้อมูลของอายุนักเรียนที่มาเข้าค่ายคณิตศาสตร์จำนวน สิบห้า คน หลังจากที่นักเรียนได้เห็นมาแล้วว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือ แปด ซึ่งเป็นค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลชุดนี้ นักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมฐานนิยมของข้อมูล จึงตรงกับค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูล จริงๆแล้วก็เป็นไปตามความหมายของฐานนิยม ซึ่งก็คือข้อมูลที่มีจำนวนครั้งของการเกิดซ้ำกันมากที่สุด ในที่นี้ข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดคือ แปด ดังนั้นเราจึงได้ว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือ แปด ซึ่งจะเห็นว่าฐานนิยมต้องเป็นค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลเสมอค่ะ ในตัวอย่างการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ที่เราได้ศึกษากันไปแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้มีค่าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้าหก ซึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตไม่ใช่ค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูล นักเรียนทราบไหมคะว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั้น หาได้จากการนำข้อมูลทั้งหมดมารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลที่มีนั่นเองค่ะ กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต เป็นค่าที่ได้จากการนำข้อมูลทุกตัวมาคำนวณนั่นเองค่ะ สำหรับตัวอย่างการหามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ นี่เป็นข้อมูลของระยะเวลาในการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนของนักเรียน หก คน เนื่องจากจำนวนข้อมูลชุดนี้คือ หก ซึ่งเป็นจำนวนคู่ ดังนั้นมัธยฐานอยู่ในตำแหน่งที่ สามจุดห้า นั่นคือมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ของข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งที่ สาม และ สี่ ซึ่งก็คือ ยี่สิบแปดจุดห้า จากตัวอย่างนี้จะเห็นว่ามัธยฐานไม่ใช่ค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลชุดนี้ค่ะ แล้วจะมีกรณีที่มัธยฐานเป็นค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลหรือไม่คะ นักเรียนหลายๆคนน่าจะตอบคำถามนี้ได้นะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่ามัธยฐาน คือค่าที่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางของข้อมูล ดังนั้นถ้าจำนวนของข้อมูลเป็นจำนวนคี่ จะได้ว่ามัธยฐานคือ ข้อมูลตัวที่อยู่กึ่งกลางนั่นเองค่ะ โดยปกติค่าเฉลี่ยเลขคณิตมักเป็นค่ากลางที่นิยมมากที่สุด แต่ถ้าชุดข้อมูลมีข้อมูลที่แตกต่างจากข้อมูลตัวอื่นมาก จะมีผลต่อค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ แต่จะไม่มีผลต่อมัธยฐานและฐานนิยม อย่างเช่นตัวอย่างนี้ที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตโดยนำข้อมูลทั้งหมดมารวมกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูล ซึ่งเราจะได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตประมาณ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งแปด ซึ่งในข้อมูลนี้นักเรียนทราบแล้วว่า สาม และ ห้า เป็นข้อมูลที่แตกต่างจากข้อมูลตัวอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด เมื่อเราคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้ว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่ได้คือ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งแปด มีความแตกต่างจากค่าของข้อมูลตัวอื่นๆ ที่ส่วนมากมีค่าใกล้เคียง เจ็ดสิบ จากตัวอย่างการหามัธยฐานจะเห็นว่า เก้าสิบ เป็นค่าที่สูงกว่าค่าส่วนใหญ่ของข้อมูลชุดนี้แต่ไม่มีผลต่อลำดับของข้อมูล ดังนั้น เก้าสิบ จึงไม่มีผลต่อมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ นอกจากนี้ข้อมูลที่แตกต่างจากข้อมูลตัวอื่นก็ไม่มีผลต่อฐานนิยมด้วย เนื่องจากการพิจารณาฐานนิยมนั้น จะพิจารณาจากข้อมูลที่มีความถี่มากที่สุดนั่นเองค่ะ สำหรับข้อมูลเชิงคุณภาพ จะสามารถหาค่ากลางได้เฉพาะฐานนิยมเท่านั้น ไม่สามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานได้อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะคะ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ได้จากการสำรวจหมู่เลือดของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้โรงพยาบาล สามสิบ คน ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลที่กำหนดให้เราไม่สามารถหาผลรวมของข้อมูลทุกตัวได้ เราจึงไม่สามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้ นอกจากนี้เราไม่สามารถเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยได้ เราจึงไม่สามารถหามัธยฐานได้ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานและฐานนิยมไม่จำเป็นต้องมีค่าเท่ากัน ทั้งนี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานจะมีค่าที่ไม่สูงหรือต่ำเกินไป เมื่อเทียบกับค่าของข้อมูลทั้งหมด ในขณะที่ฐานนิยมอาจเป็นค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดของข้อมูลชุดนั้นได้ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะคะ ข้อมูลนี้แสดงความสูงของทีมฟุตบอลชายจำนวน ยี่สิบสี่ คน นักเรียนลองหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานและฐานนิยมดูก่อนนะคะ จากข้อมูลชุดนี้เมื่อเราคำนวณหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า เซนติเมตร ส่วนมัธยฐานคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร และฐานนิยมคือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร และนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานที่ได้ไม่สูงหรือต่ำเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับค่าของข้อมูลทั้งหมด แต่ฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้เป็นค่าต่ำสุดของข้อมูลชุดนี้ค่ะ นักเรียนหลายคนอาจสงสัยว่ามีเกณฑ์ในการเลือกใช้ค่ากลางของข้อมูลหรือไม่ ซึ่งจริงๆแล้วในการพิจารณาเลือกใช้ค่ากลางของข้อมูล ไม่มีกฎเกณฑ์ที่แน่ชัด แต่ควรเลือกให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ในการนำไปใช้และลักษณะของข้อมูล รวมทั้งต้องพิจารณาข้อดีและข้อเสียของค่ากลางแต่ละชนิด หากเลือกค่ากลางที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้สรุปผล หรือตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการพิจารณาใช้ค่ากลางของข้อมูลจากตัวอย่างต่อไปนี้กันค่ะ เงินเดือนของพนักงานแผนกหนึ่งในบริษัทแห่งหนึ่งจำนวนทั้งหมดเจ็ดคนแสดงได้ดังนี้ จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐานและฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ และพิจารณาว่าควรใช้ค่ากลางใดเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ นักเรียนลองหาค่ากลางของข้อมูลทั้งสามชนิดก่อนนะคะแล้วพิจารณาดูว่าควรใช้ค่ากลางชนิดไหน แล้วกลับมาดูกันนะคะ ในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนักเรียนทราบไหมคะว่าเราควรใช้ข้อมูลตัวอย่างหรือข้อมูลประชากร จากข้อมูลชุดนี้นะคะ แสดงเงินเดือนของพนักงานทั้งหมด ดังนั้นข้อมูลนี้เป็นข้อมูลของประชากร ดังนั้นเราจึงใช้มิวแทนค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ค่ะ ในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือมิวนะคะ เราสามารถหาได้จากนำผลรวมของข้อมูลทั้งหมดนั่นก็คือเงินเดือนของพนักงานทั้งหมดเจ็ดคนมารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนพนักงานทั้งหมดนั่นก็คือเจ็ดนั่นเอง ซึ่งเราจะได้ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดเป็น หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จากนั้นหารด้วยเจ็ดจะได้เป็น สองหมื่นสามพันห้าสิบ นั่นเอง ดังนั้นเราจึงได้ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้คือ สองหมื่นสามพันห้าสิบ บาท จากนั้นเราหามัธยฐานนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกเราจะเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยก็ได้ในที่นี้ เราจะเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ และเราหาตำแหน่งของมัธยฐานโดยนำจำนวนของข้อมูลนั่นคือเจ็ดบวกหนึ่งแล้วหารด้วยสอง ซึ่งเท่ากับสี่ดังนั้นเราจึงได้ว่ามัธยฐานคือข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย นั่นเองค่ะ หรือเราอาจพิจารณาได้ว่าข้อมูลชุดนี้มีเจ็ดตัวซึ่งเป็นจำนวนคี่ ดังนั้นมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ คือข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมด นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทนั่นเองค่ะ และในการหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ นักเรียนจะเห็นได้ว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย เป็นข้อมูลที่มีความถี่มากที่สุดดังนั้นเราจึงได้ว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ต่อไปเรามาพิจารณากันค่ะว่าจะใช้ค่ากลางใดเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เป็นค่าที่สูงกว่าค่าส่วนใหญ่ของข้อมูลชุดนี้ หากใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ จะเห็นว่ามีพนักงานจำนวน หก จาก เจ็ด คน ที่ได้รับเงินเดือนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตซึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่เราหากันไปแล้วก็คือ สองหมื่นสามพันห้าสิบ บาท ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตจึงไม่เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ อย่างไรก็ตาม เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ไม่มีผลต่อมัธยฐานและฐานนิยม และจากตัวอย่างนี้จะเห็นว่าทั้งสองค่านี้เท่ากัน ซึ่งจากที่เราหามัธยฐานกันไปแล้ว ข้อมูลชุดนี้มีเจ็ดตัวซึ่งเป็นจำนวนคี่ ดังนั้นมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้ คือข้อมูลที่อยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมด คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ในขณะที่ฐานนิยม นักเรียนจะเห็นได้ว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย เป็นข้อมูลที่มีความถี่มากที่สุด ดังนั้นเราจึงได้ว่าฐานนิยมก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย เช่นกัน ดังนั้นควรใช้มัธยฐานและฐานนิยมเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ เรามาดูตัวอย่างกันต่อนะคะ นักเรียนคนหนึ่งได้คะแนนสอบย่อยวิชาคณิตศาสตร์จำนวน ห้า ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งมีคะแนนเต็มเท่ากันดังนี้ จงพิจารณาว่าควรใช้ค่ากลางใดเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ นักเรียนลองทำดูก่อนแล้วกลับมาดูกันนะคะ ในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ เราจะได้ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้คือ สิบแปด คะแนน ส่วนมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้คือ สิบเจ็ด คะแนน และฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือ สิบเจ็ด คะแนนเช่นกัน นักเรียนจะใช้ค่ากลางตัวใดเป็นตัวแทนของข้อมูลนี้ดีคะ จะเห็นว่าในสถานการณ์นี้มัธยฐานและฐานนิยมไม่เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ เนื่องจากไม่ได้ใช้คะแนนสอบย่อยทุกครั้งในการคำนวณ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้จากการนำคะแนนสอบย่อยทุกครั้งมาคำนวณ และคะแนนสอบย่อยแต่ละครั้งใกล้เคียงกัน ดังนั้นควรใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คือเลือกใช้ค่ากลางที่เหมาะสม เพื่อเป็นตัวแทนของข้อมูลที่กำหนดให้ พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ ซึ่งเราได้ทราบข้อสรุปที่สำคัญเกี่ยวกับค่ากลางของข้อมูลต่างๆกันไปแล้วทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน หนึ่ง ฐานนิยมจะมีค่าตรงกับค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลชุดนั้น ในขณะที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานอาจไม่ใช่ค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลชุดนั้น สอง โดยปกติค่าเฉลี่ยเลขคณิตมักเป็นค่ากลางที่นิยมมากที่สุด แต่ถ้าชุดข้อมูลมีข้อมูลที่แตกต่างจากข้อมูลตัวอื่นมาก จะมีผลต่อค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ แต่จะไม่มีผลต่อมัธยฐานและฐานนิยม สาม สำหรับข้อมูลเชิงคุณภาพ จะสามารถหาค่ากลางได้เฉพาะฐานนิยมเท่านั้น ไม่สามารถหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานได้ สี่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน และฐานนิยม ไม่จำเป็นต้องมีค่าเท่ากัน ทั้งนี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐาน จะมีค่าที่ไม่สูงหรือต่ำเกินไป เมื่อเทียบกับค่าของข้อมูลทั้งหมด ในขณะที่ฐานนิยมอาจเป็นค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดของชุดข้อมูลนั้นได้ และเราได้นำข้อสรุปทั้ง สี่ ข้อนี้ไปใช้ในการเลือกใช้ค่ากลางที่เหมาะสม เพื่อเป็นตัวแทนของข้อมูลที่กำหนดให้ พร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ในคลิปวิดีโอถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร ฝากนักเรียนติดตามด้วยนะคะ